สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามาโหลดหนังนะครับ ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆแบบใช้ ไม่ต้อง โหลดอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือ มีแค่เบราว์เซอร์นะครับ ก็สามารถโหลดได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะมีลิงก์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ โหลดเบราว์เซอร์กับเว็บหนังครับ นี่ครับ มันจะเป็นเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ถ้าชอบหนังแบบไหนก็โหลดเอาได้เลยครับ แต่ผมชอบหนังการ์ตูนแอนิเมชันมากกว่าครับ ก็เลือกตามเลยครับ ตามสบายเลย ก็แนะนำเว็บนี้ดีกว่าครับ เพราะเว็บนี้มันเป็น หนังเยอะด้วยครับ เอาไว้เนี่ยนะครับ <coughs> ก็กดเข้าไปที่เรื่องครับ แล้วก็กดตรงนี้ <coughs> ให้มันเล่นสักพักก่อนนะครับ นี่มันจะขึ้นตรงนี้ หรือไม่ปกติหรือไม่มันก็ไม่ขึ้นเลย เราต้องกดเองนะครับ กดปุ๊บ มันจะมีให้โหลดแบบเป็นเพลง มีให้โหลดแบบเป็นเพลงกับแบบเป็นหนังอะครับ ก็กดเข้าไป นี่ แล้วก็นี่ ดาวน์โหลด ส่วนการดาวน์โหลดนี่นะครับ มันจะมาอยู่ตรง นี้ ก็คือกำลังโหลด นี่ส่วนนี้ก็คือผมกำลังโหลดอยู่นะครับ เพิ่งโหลดนะครับ แล้วเรากำลังโหลดเนี่ย เราก็สามารถไปเลือกหนังอื่นได้นะครับ ก็คือง่ายๆ ก็คือโหลดแค่เบราว์เซอร์มา หรือมีอยู่แล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็เว็บหนังอ่ะ ผมจะให้ไว้ข้างล่างครับ เราก็หาดูหรือไม่ก็ดูโหลดพวกหนังก็ได้ครับ เอาหนัง เอเชีย ก็คือเราก็หาหนังที่เราชอบ เก็บไว้โหลดก็ได้ครับ เอ้ย เก็บไว้ดูเล่นก็ได้ครับ เอาหนังอะไรดี ก็มีแค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ